นี้จะมารีวิวของอาจารย์เป่งบุญยืนนะครับผมที่ผมใช้อยู่ เนี่ย จะเป็นพิมพ์ ไอ้งั่งนะครับผมนั่งถาขา ไม่มีอวัยวะเพศชายนะครับ ใต้ฐานก็จะมีอุดผงเนี่ยเห็นไหมครับผมอุดผงพร้อมตะกรุด คือสภาพยังคงเดิมๆนะครับผมถ้าแบบนี้สภาพยังคงเดิม อาจารย์เป่งบุญยืนคารวาสจอมขมังเวทแห่งจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผงที่ท่านใช้อุดนะครับผมเป็นผงพายห้าสิบเก้าตนนะครับ อย่างวัตถุอาถรรพ์ของท่านสมัยแรกๆนะขุนแผนปหนึ่งนะครับแล้วขุนแผนพระปิตา ลูกอมนะครับผม ต่างๆสีพึ่งนะครับผม ล้วนแล้วนะครับผมมีประสบการณ์นะอันนี้ บางคนก็มีประสบการณ์บางคนก็ไม่มีนะครับผมอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะบางคนก็ใช้ไม่ได้ผล บางคนก็ใช้ได้ผลนะมันขึ้นอยู่กับ คนใช้นะครับผมอัน